ก็วันนี้ได้ข้อสรุปนะครับซึ่งในห้องประชุมเนี่ยก็มีท่านประธานวันนอร์แล้วก็มีรองพิเชษฐ์แล้วก็มีพวกผมอยู่ด้วยนะครับอย่างน้อยๆวันนี้ได้ข้อสรุปว่ายืนยันว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นแน่นอน ความก้าวหน้าที่ดีนะครับในการเจรจาพูดคุยระหว่างกันนะครับซึ่งตัวกรอบในการปรับญัตติเนี่ยยังไงก็มีการปรับคำนะที่มีการหารือในห้องประชุมตามที่ประธานเนี่ย ท่านยอมที่จะบรรจุญัตติ นะเพียงแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดว่าจะปรับคำเป็นอย่างไรนะซึ่งจะต้องมีการเจรจาพูดคุยกันในเรื่องของกรอบระยะเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องรอในการประชุมวิปนะครับร่วมกับทางฝั่งรัฐบาลด้วย ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการประชุมกันภายในวันนี้ก็คืออย่างน้อยๆนะครับระยะเวลาที่ทางฝ่ายค้านควรจะต้องได้รับเนี่ยก็คิดว่าไม่ควรต่ำกว่า 30 ชั่วโมง